ยูทูบเบอร์ ขอเสียงดีที่สุด ถ้ามันอยู่อย่างนี้มันจะได้เขียวแดง มา จะสาธิตการห่อ เอาไหม
อันนี้เรียกใบอะไรคะ
ใบชะพู ไผ่อีเลิศรู้จักไหม
ค่ะ จะมีใบที่กินกับเมี่ยงอยู่สองอย่างคือใบอะไรคะ
หอมแดง พริก ขิง
ขิง
มะนาว กุ้งแห้ง ถั่วคั่ว มะพร้าวคั่ว อันนี้ น้ำราด เป็นน้ำตาลเคี่ยวใช่ไหมคะน้ำตาลเคี่ยว ก็ห่อห่อห่อแล้วก็ อร่อย อันนี้ใบทองหลาง ใช่ไหม เอ๊ะ เป็นแบบนี้ ห่อมาก่อนเลย พริก มะนาวขิง หอมแดง ถั่วคั่ว กุ้งแห้ง มะพร้าวคั่ว ก็มี น้ำราดโอ้ยช่ำๆอร่อยมาก จากตลาดดอนหวาย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่กินแบบนี้อร่อย กลีบบัว เมี่ยงกลีบบัว ชะพูเข้ากว่า อันนี้เหมือนกินใบราชพฤกษ์ไงไม่รู้ <laughs> ผักอีเลิศ อร่อยกว่าผักอีเลิศอะ อ่า อันนี้ชูโทน